นายวิชชุกร บุญช่วยทวีหรือแบงค์อายุ ยี่สิบสี่ ปี รูปร่างท้วม สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ผิวขาวเหลือง ไว้ผมสั้นรองทรงสีดำ มีรอยแผลเป็นที่ข้อเท้าด้านขวา ได้หายออกจากบริเวณหมู่บ้านเฟื่องฟ้าเทพารักษ์ ตำบลบางเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ สิบ นาฬิกา คนหายมีปัญหาสุขภาพจิต ผู้ใดพบเห็น โปรดแจ้งมูลนิธิกระจกเงา โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ นายศรชัย แซ่เล้า หรือมี อายุ หกสิบสอง ปี รูปร่างผอม สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ผิวดำแดง ไว้ผมสั้นรองทรงสีดำปนขาว การแต่งกาย สวมเสื้อยืดสีแดง สวมกางเกงสามส่วนสีเทา สวมรองเท้าแตะสีแดง หายออกจากบริเวณตรงข้ามร้านเรือนเพชรสุกี้ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แขวงบางกะปิ เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คนหายมีอาการทางสมอง ผู้ใดพบเห็น โปรดแจ้งมูลนิธิกระจกเงา โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่